สวัสดีครับ ผมเซนสุภพงศ์นะครับผมวันนี้นะครับเซนจะมานำเสนอผลิตภัณฑ์ดีๆครับผมจาก Kisaa นะครับผมซึ่งก็คือ Kisaa Moisturizing and Renewal Cream ครับซึ่งผมนี่แหละเป็นพรีเซนเตอร์เองครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าไอ้เจ้า Kisaa Moisturizing and Renewal Cream เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับผมมาเริ่มจากนี่แกะก่อนเลยนะฮะมีสติกเกอร์ผมด้วยนะจ๊ะติดไหนดีอ่ะติดไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะฮะโอเคมาเราจะมาเปิดกันอึ๊บนี่อ่าเปิดออกมาแล้ว นี่กระปุกสวยงามเลยนะครับผมนี่มีความ luxury มากนะครับผมนี่เป็นสี rose gold นะฮะก็จะมีเขียนคำว่า Kisaa อยู่อ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันดีกว่าปึ๊บนี่อันนี้กระปุกใหม่เลยนะฮะเพิ่งแกะเป็นครั้งแรกนี่เปิดขึ้นมาแน่นะฮะก็จะเห็นเป็นเนื้อครีมของ Kisaa ออกมานะครับผมดมหน่อยอืมกลิ่นหอมมากนะครับผมมาเดี๋ยวเราจะมาลองทาครีมนะครับผมของทาง Kisaa กันดูว่าเนื้อสัมผัสจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาลอง test กันนะฮะมาปึ๊บนี่นะฮะเวลาทานะครับผมเราควรเนี่ยควรทำความสะอาดผิวหน้าของเราก่อนนะครับผมให้สะอาดก่อนนะฮะหลังจากล้างหน้าทำความสะอาดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาลงเนี่ยเจ้า Kisaa Moisturizing and Renewal Cream นะครับผมลงไปที่ผิวหน้าของเรานะฮะเพื่อบำรุงนะฮะเขาบอกว่าเจ้าตัวนี้นะครับผมช่วยเติมเต็มนะครับผมความชุ่มชื้นนะครับเขาว่าตบปุ๊บกระชับเลยนะฮะผมแล้วก็ช่วยทำให้เหมือนกับว่าผิวหน้าเรากระจ่างใสขึ้นด้วยนะครับผมนี่สำหรับเนื้อของ Kisaa Moisturizing and Renewal Cream นะครับผมเรียกได้ว่าซึมซาบผิวเร็วมากนะครับผมถ้าเปรียบเสมือนว่าเป็นผิวหน้าเรานะฮะน่าจะแบบว่าช่วยทำให้แบบผิวหน้าเรากระชับแล้วก็กระจ่างใสอย่างที่เขาบอกจริงๆนะครับนี่ดีมากเลยนะครับผมถ้าใครสนใจนะครับผม Kisaa Moisturizing and Renewal Cream นะครับผมก็สามารถดูรายละเอียดได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับผมนี่นะจ๊ะรับรองว่าถ้าใช้แล้วเนี่ยจะผิวกระจ่างใสแล้วก็กระชับอย่างที่ Kisaa เขาได้บอกเอาไว้แน่นอนครับแล้วเจอกันนะครับผม